แอดมินหนูน้อยสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านนะคะเด้อสวัสดีแฟนคลับเลขฮานอยมัดรวมทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ยังบ่ทันลงลาวพัฒนาให้อยู่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมจังใดกะ สิหาเวลาลงให้ วัน อาทิตย์ ช่วงค่ำๆนะคะเนาะ เอฟ ซี สาวลาวพัฒนา หนาแน่นอยู่ท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆที่มาติดตาม ลาวพัฒนาแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวกะพาพ่อแม่พี่น้องปังคือเก่านั่นละท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มา เบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ผลฮานอยเมื่อวานนี้ออกมากะ เป็นที่น่าพอใจของหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ เด่นห้าและหกวิ่งห้ารูดห้า ห้ามาตามนัด ห้าสุดซอยเด้อค่ะเด้อห้ามาตามนัดสุดซอย ถูกใจสายวิ่งและสายลูดเนาะค่ะเนาะ ดีใจกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่ถึงโชคหมานกันบ่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ห้ามาตามนัด ฟื้นขึ้นแน่จักหน่อยแล้วท่านผู้ชมจากเสียห้าน้อยไปเมื่อวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ ทั้งนอยทั้งไทยและลาวพัฒนา ว่าแม่นสิบ่ฟื้นท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เขาหลายคู่ ฟื้นแน่จักหน่อยแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ เด่นห้า วิ่งห้ารูดห้าเจาะแตกเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยเจาะแตกท่านผู้ชมห้าสี่สามตัวบ่แตกเนาะค่ะเนาะสามตัวบ่แตกเด้อท่านผู้ชม เน้นไปที่สองตัวนี่ละท่านผู้ชม ห้าสี่ห้าสองสองห้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะกลับนำเด้อท่านผู้ชม อย่าลืมกลับตัวไว้ด้วยนะคะเมื่อวานนี้เจาะแตก แล้วก็ห้าศูนย์เลขในตารางบ่มีห้าศูนย์นะคะเด้อ สายวิ่ง ถูกใจสายวิ่งสายรูดนะคะเนาะเมื่อวานนี้หามาตามนัดเราก็หาสองตัวตรงมาอีกรอบ วี ไอ พี นะคะเนาะ วี ไอ พี ห้าสุดซอย ขอแสดงความดีใจกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมแม่นอยู่เด้อท่านผู้ชมหลุดยากอยู่ สำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมว่าแนวทางตัวเลขหลายเนาะค่ะเนาะกะเบิงหกคู่เด่นเน้นเจาะ ที่แอดมินเจาะให้เด้อค่ะเด้อหรือว่าจะ เบิงเลขเด่นเนี่ยท่านผู้ชมเด่นวิ่งรูดเนี่ยแอดมินเจาะให้แทบบ่ค่อยพลาดเด้อค่ะเด้อสำหรับ เด่นวิ่งรูดท่านผู้ชม สามตัวบ่เข้าท่านผู้ชม สามตัวไม่เข้า ลายมือแล้วท่านผู้ชมชุดสามตัว เอาสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามเด้อท่านผู้ชม บ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดว่าแนวทางตัวเลขหลายโพดเนาะค่ะเนาะแอดมินก็เห็นคอมเมนต์อยู่เด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขหลายท่านผู้ชมก็เบิ่งพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ท่านผู้ชม แนวทางเยอะ เลขก็อยู่ในตารางนี้ล่ะท่านผู้ชม ให้ดูดีๆ ถ้าดูดีๆแล้วก็จะ ไม่หาตัวเลขยากเลยนะคะเนาะ ให้ดูเลขเด่นวิ่งรูดเลขเด่นวิ่งรูดสองตัวที่แอดมินเจาะให้ท่านผู้ชม ค่อนข้างแม่นอยู่นะคะ เลขเด่นสองตัว ที่แอดมินเจาะให้อย่างเช่นเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะมือรุดกะมีท่านผู้ชมบ่แม่นว่าสิเว้าได้แต่มือเลขเข้าเด้อค่ะเด้อ ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ เลขเด่นวิ่งรูดสองตัวเนี่ย มาบ่อยมากเด้อค่ะเด้อมาบ่อยมากท่านผู้ชม เจาะวิ่งรูด ค่อนข้างแม่นมากนะคะสำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม วางมา สี่ห้า ปีแล้วเด้อค่ะเด้อวางมาสี่ห้าปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งก็เริ่มมาเจาะให้ได้ประมาณ สองปีแล้วบ่ท่านผู้ชม เจาะเลขเด่นออกมาให้เนี่ยได้ประมาณสองปีแล้วนะคะเนาะ อ่าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ท่านผู้ชม เลขเด่นวิ่งลูดเนี่ย สิว่าเป็น เสือนอนกินได้เลยเนาะค่ะเนาะ มาแทบทุกวันนะคะถึงแนวทางตัวเลขจะหลุดสิบห้าคู่วินเลขเด่นสองตัวเหล่านี้ยังติดมานะคะ เอามาเบิ่งแนวทางมือนี้กันเลยนะคะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะ เมื่อวานนี้ ถ้าว่า ก็เข้าหลายคู่อยู่ได้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ เด้งบนและล่างนะคะเนาะ เจาะห้าวิ่งห้ารูดห้า อ่ะมื้อนี้จังใดก็ไปต่อนะคะเนาะ ไปต่อเลยท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินนะคะห้าหกสี่ หนึ่ง สองสามนะคะเลขเด่นจับวินนะคะ คุณคุณบ่ท่านผู้ชม ตัวเลขคือกันกับมือว่านเลยท่านผู้ชม แค่ สลับหม่องกันอยู่ ซื่อๆท่านผู้ชม บ่เคยเฮ็ดตัวเลขได้ตรงกันขนาดนี้เด้ท่านผู้ชม ห้าหกสี่หนึ่งสองสาม เอาเฮ็ดตามสูตรได้แบบนี้นะคะเนาะทำตามสูตรได้แบบนี้ เด่นห้าและหก เจาะวิ่งรูด เมื่อนี้แอดมินเจาะวิ่งรูดให้ที่ หกเด้อค่ะเด้อเจาะให้ที่หกเมื่อวานนี้ หากะมาหลายแล้ว เมื่อนี้เจาะให้ที่หกนะคะเนาะ เลขเด่นวิ่งรูดได้ตัวเดิม เจาะให้ ที่หกวิ่งหก รูดหกเด้อค่ะเด้อ สิบห้าคู่วินนะคะก็จะมีห้าหก เมื่อนี้ท่านผู้ชมมีเบิ้ลแน่นอน ระวังเบิ้ลด้วยนะคะห้าหกห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามและสองสามนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมสามรอบเด้อท่านผู้ชม ชุดเต็มนะคะแอดมินหนูน้อยเขียนให้ชุดเต็ม ก็คือสิบห้าคู่วินเด้อค่ะเด้อ สิบห้าคู่วินคือชุดเต็มนะคะ แอดมินก็จะเจาะให้ หกคู่เนาะค่ะเนาะหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ เลขอยู่ในตารางนี่ละท่านผู้ชม ถ้าแนวทางไม่หลุดก็อยู่ในตารางนี้ละ อ่า เลือกดูเอาเด้อค่ะเด้อ เลือกดูเอา เบิ่งเลขเด่นวิ่งรูดเด้อท่านผู้ชม หากท่านใด ว่าสิบห้าคู่วินหลายโพดกะ เบิ่งเลขเด่นวิ่งรูดที่แอดมินเจาะให้เด้อค่ะเด้อ ซื้อให้ติดห้ากับหกนั่นละท่านผู้ชม แต่แอดมินเจาะให้ที่หกนะคะวันนี้เด่นห้าและหก วิ่งหกรูดหก หกคู่เด่นเน้นเจาะก็จะมีห้าหก หกสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกสามและ สี่สามนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะเด้อท่านผู้ชม หากท่านใด ว่าแนวทางเยอะก็เอาแค่หกคู่เด่นเน้นเจาะที่แอดมินเจาะให้นะคะเมื่อวานนี้ก็มาสองคู่สามคู่นะคะเนาะ เอาอีพออีแม่แคป หน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อต่อไปจะเป็นชุดสามตัวเนาะค่ะเนาะ สามตัวก็ บ่เข้า หลายมือแล้วเด้อท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมสามรอบเน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ ชุดสามตัวนี้ให้เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นมักเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นขอไว้เนาะค่ะเนาะ ก็มี บางท่านเพิ่นกะ มักเล่นสามตัวเนาะค่ะเนาะ สามตัวมาเมื่อใดเพิ่นก็บ่พลาดเด้ท่านผู้ชม อ่าเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่าแท่งกันซุมื้อบ่ท่านผู้ชมชุดสามตัวเนี่ย พิจารณาเบิ่งในเด้อคุณพ่อคุณแม่ชุดสามตัว ช่วงนี้บ่ค่อยเข้าเนาะค่ะเนาะช่วงนี้บ่ค่อยเข้า สามตัวยี่สิบคู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เนาะค่ะเนาะ ตาละบาทสองบาทถ้าออกก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะเด้อ บาทหนึ่ง ก็ได้กำไร เฮาจะแท่งบาทหนึ่งเฮาสิไปสามรอบจังได้เฮาก็ได้กำไรอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ถึกตรงๆก็คือว่า คูณหกกลับไว้นำท่านผู้ชม คูณหกกลับไว้ด้วย ก็ ตาละร้อยยี่สิบบาทเนาะค่ะเนาะสามอ่าชุดสามตัวก็ถ้าเหรียญบาทหนึ่งก็ตาละร้อยยี่สิบบาทท่านผู้ชมคูณหกกลับ ตาละบาทก็ได้ร้อยยี่สิบคู่เนาะค่ะเนาะ รอบละหนึ่งร้อยยี่สิบคู่คูณหกกลับไปด้วยถ้าเลขออกเราก็จะได้ตรงๆเลยถึงเราจะไปสามรอบมันก็ได้กำไรอยู่นะคะตาละบาท เอาท้ายคลิปท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจสินค้าทั้งร้านโทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ จะมียาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ หากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟัน กับแอดมินไปลองใช้ดูนะคะ บรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะ เพียงหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะคะ หากสั่งหนึ่งหลอดมีค่าส่งห้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อ ถ้าสั่งสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีแบบโอนนะคะ ถ้าสั่งหนึ่งหลอดเก็บเงินปลายทางก็จะมีเสียค่าส่งเองนะคะ กาแฟก็จะมีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณ ให้สว่างกระจ่างใสนะคะ เขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขา มือชาเท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทนะคะ บรรจุในกล่องสิบห้าซองนะคะ กาแฟห่อใหญ่ก็มีนะคะ ห่อใหญ่บรรจุห้าสิบซองราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ตั้งแต่ ห่อแรกนะคะ ถ้าเป็นกล่องเล็กสองกล่องแอดมินน้อยถึงจะส่งฟรีนะคะ กล่องละสองร้อยหกสิบบาทบรรจุในกล่องสิบห้าซอง สองกล่องห้าร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้ออ่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดมินน้อยขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ